สวัสดีค่ะ ตอนนี้ตะวันกำลังอยู่บ้านของพี่สาวคนเวียดนาม พี่สาวคนที่สอง อยู่เวียดนามนะคะ เป็นพี่สาวคนที่สอง นี่เป็นรอบๆบ้านของพี่สาวค่ะ อยู่ที่นี่ทุกท่านจะเห็นว่า คนเวียดนามจะค่อนข้างชอบปลูก ต้นไม้ต้นผลไม้ดอกไม้อยู่รอบๆบ้านผัก ดอกไม้ประดับ ทุกอย่าง เมื่อที่ดูสวนของคนเวียดนามกับดูสวนของคนไทย แต่วันเห็นว่าคนเวียดนามค่อนข้างจะมีความโรแมนติก เขาจะชอบปลูก ดอกไม้ด้วยเพื่อที่จะเป็น ของตกแต่งบ้าน ไม่คิดว่าจะมีความเปรียบเทียบนะคะ แต่ว่า โดยที่ ภาคเหนือของเวียดนามไม่ได้ถูกแบ่งมาเป็นสองฤดู เป็นฤดูร้อนกับฤดูฝนเหมือนที่ไทยเรานะคะ ฤดูแห้งแล้งกับฤดู ฝนที่ไทยเราแต่ว่าอยู่ที่เวียดนาม ฝนตก ส่วนใหญ่เขาฝนจะตกทั้งปี แต่ว่าฤดูร้อน ประมาณเดือน 6 ถึงเดือน 9ฝนจะตกมากกว่าเยอะกว่าตอนนั้น จะมีพายุเยอะกว่า แต่ว่าทั้งปีแม้แต่ฤดูหนาวก็มีฝนตกเหมือนกัน เช่นตอนนี้ เป็นฤดูใบไม้ผลิ ฝนก็ตกเหมือนกันนะคะ จึงทำให้ ต้นไม้ อุดมสมบูรณ์แล้วมันมีการ ปลูกง่าย ที่นี่อากาศก็ค่อนข้างที่จะหนาว เช่นตอนนี้ตะวันจะใส่เสื้อค่ะ เสื้อหนาขนาดนี้ 2-3 ชั้นค่ะ เพราะว่าอุณหภูมิค่อนข้างที่จะหนาว จึงทำให้ ผล พืช ต้นไม้ที่เวียดนามค่อนข้างที่จะหลากหลายชนิด แล้วสามารถปลูกได้ทั้ง ชนิดพืช ฤดูหนาว ที่พื้นที่หนาวกับ พื้นที่ร้อนด้วยได้ ซึ่งมันมีความหลากหลาย โดยเฉพาะช่วงนี้ กระแส 2-3 ปีนี้คนเวียดนามชอบปลูกดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบจะเป็นดอกที่ บานทั้งปี โดยเฉพาะช่วงที่ ตรุษจีนบานสวยงามด้วยยิ่งอากาศหนาวดอกกุหลาบยิ่งสวย นี่เป็น เพื่อนบ้านของพี่สาวตะวัน ส่วนที่อยู่ในบ้านพี่สาว พี่สาวก็อยู่ที่พื้นที่สูงนะคะนี่เป็นพื้นที่สูง พื้น รอบๆก็จะมี ภูเขา ไม่สูงมาก ทุกคน ที่นี่เป็นชุมชน มันเป็นลักษณะของจังหวัดอยู่ที่นี่ ที่นี่ทุกท่านจะเห็นว่านี้เป็นต้นดอกท้อค่ะต้นท้อ เป็นสัญลักษณ์ของภาคเหนือที่ บ่งบอกถึง ตรุษจีนหรือว่าคนเวียดนามเรียกว่าเตตเงวียนดาน ปีนี้เตตเงวียนดาน มาเร็ว จึงทำให้ดอกท้อออกมาน้อยค่ะ มีน้อยยังไม่เยอะมากสักเท่าไหร่ แต่ว่ามัน ก็เห็นได้บ้าง แล้วเริ่มมีการที่ออกดอกมากขึ้น ต้นท้อนี้ก็ พี่สาวปลูกได้ประมาณ10 กว่าปีแล้วก็เลยมันค่อนข้างที่จะใหญ่ต้นท้อโตไม่เร็วนะคะ ต้องใช้เวลานานแล้วอยู่ที่นี่ทุกท่านก็จะเห็นว่า อยู่บนต้นท้อก็จะมีการที่ตัดกิ่งไป ตัดกิ่งไปนี้เพราะว่า มันเยอะใช่ไหมเพราะว่าอยากให้ ต้นไม้ ไม่ต้องเลี้ยงกิ่งมากอุดมไม่ใช่ไหมที่จริงการตัดกิ่งนี้คือการที่ตัด ตอนตรุษจีนตอนเตตเวียนดาน คนเวียดนามบอกว่าตรุษยวนนะคะเป็นคำศัพท์ใดก็ได้ก็คือเป็นปีใหม่ของเวียดนามตาม ปฏิทินจันทรคติของเวียดนาม เมื่อที่การมีการตัดกิ่งนี้หมายความว่าคนเวียดนามเขาจะเอา กิ่งท้อนี้เอามาตกแต่งอยู่ในบ้าน หรือถือว่าเป็นความมงคลนะคะถ้าเป็นคนอยู่แถวภาคกลางแล้วก็แถวภาคใต้ จะมีความนิยมตัด ดอกเหมยค่ะหรือว่าภาษาเวียดนามเรียกว่าฮวาไม ถ้าภาคเหนือเป็นดอกท้อสีชมพู ภาค ใต้จะนิยมดอกเหมยฮวาไมสีเหลืองนะคะเขาถือว่าเป็นสีมงคลสีที่ทำให้ ครอบครัวมีความสุขทำให้ครอบครัวมี อาหารการกินสมบูรณ์ ลำลำรวยรวยอยู่ในบ้านแล้วทำให้ครอบครัวมีความอบอุ่น นั่นแหละคือความหมายของดอกท้อแล้วด้วยเฉพาะดอกท้อก็จะเกิดในช่วงเวลาที่ ปีใหม่ เทศเวียนดานของเวียดนามด้วยแล้วก็ ดอกเหมยก็เหมือนกัน นี่เป็น ต้นดอก ท้อที่มันใหญ่ เมื่อที่ดอกท้อนี้ มันจะเกิดลูกค่ะแล้วก็ผลท้อเราก็กินอร่อยเหมือนกันกรอบหวาน กรอบมาก อร่อยมาก มาเมืองไทยก็ได้กินลูกท้อค่ะแต่ว่าเป็นลูกท้อ ได้แช่แข็ง ยังไงก็อร่อยดี ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะโชคดีปีใหม่นะคะ ช่วงมึงนะเมย